คนสมัยนี้ไม่กลัวนรก จะผิดศีลโกงกินหรือเบียดเบียนผู้อื่นก็ทำ โดยไม่สนใจบาปนรก เพราะไม่เชื่อว่าจะมีอยู่จริง ขณะเดียวกันมนุษย์ประเภทนี้ก็มักจะชอบทำบุญเอาหน้า หรือทำเพื่อหวังผลให้ตนเองนั้น รอดพ้นจากนรกที่ตนเองก่อเอาไว้เอง มีโอกาสสูงอย่างมากที่คนประเภทนี้จะกลายเป็นเปรตในภพต่อไป อันนี้ก็ว่ากันตามความเชื่อนะครับ และตามความเชื่อของไทย รวมไปถึงหลายศาสนา ไม่ใช่แค่ในทางพุทธเท่านั้น ที่ระบุถึงผีเปรตเอาไว้ แท้จริงแล้วมีต้นกำเนิดจากรากฐานของศาสนาในแถบประเทศอินเดีย ว่าผีเปรตนั้น หมายถึงผู้ที่ตายไปแล้ว แต่ต้องทนทุกข์ทรมานจากผลกรรมที่ตนเองเคยก่อเอาไว้ จนไปเกิดอยู่ในรูปของอสุรกายที่มีชื่อว่าเปรต และหากไม่มีผู้ทำบุญมาให้ หรือวาสนาและบุญของตนเอง ในสมัยที่เคยมีชีวิตอยู่ไม่เพียงพอ ก็จะกลายเป็นเปรตไปชั่วนิรันดร์ ไม่มีโอกาสได้กลับไปเกิดอีกเลย ซึ่งภายในคลิปนี้ เราจะพูดถึงความเชื่อในเรื่องของเปรต และผลจากการกระทำจากความบาปแต่ละอย่าง ว่าจะส่งผลให้กลายเป็นเปรตที่แตกต่างชนิดกันอย่างไรบ้าง ส่วนจะมีบาปใด หรือเปรตชนิดใดนั้น เรามาลองรับฟังไปด้วยกันนะครับ นิชมักกะเปรตมีรูปร่างเหมือนกับต้นไม้ที่ถูกไฟไหม้ และตัวก็สูงเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ยังมีกลิ่นเหม็นเน่าที่โชยออกมาจากลำตัว มีฟันที่ยาวจนเขี้ยวงอกออกมาจากปาก มีผมยาวรุงรังมาก ริมฝีปากด้านบนก็ห้อยทับลงมา จนแทบจะไม่เห็นริมฝีปากด้านล่าง อีกทั้งมือและเท้าก็ยังเป็นง่อยลีบเล็ก ทำให้ไม่สามารถเดินไปไหนมาไหนได้ ได้แต่ยืนตัวแข็งทื่ออยู่ที่เดิมตลอดเวลา ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าในอดีตเป็นคนที่มีจิตใจหยาบกร้าน เห็นพระเห็นเจ้าก็ทำท่าไม่พอใจ คิดว่าเหล่าพระสงฆ์เหล่านั้นจะมาขอของกินของใช้กับตน จึงแสดงท่าทีถากถางให้ผู้ถือศีลเหล่านั้นต้องอับอาย หรือบางทีเวลาเห็นพ่อแม่ที่แก่เฒ่ากำลังนอนเจ็บป่วยตามอายุ ก็จะแกล้งทำให้ตกใจ เพื่อที่จะได้ตายตายไปซะ แล้วตนเองก็จะได้ฮุบสมบัติทั้งหมดไว้ หรือไม่ก็ไม่ต้องเสียเงินทองเลี้ยงดูอีกต่อไป อย่าคิดว่าไม่มีนะครับเปรตประเภทนี้ ดูเหมือนว่าในประเทศไทยเองก็จะเยอะมาก อัคคิชาละมุดขาเปรตเป็นเปรตชนิดที่มีลักษณะพิเศษคือมีเปลวไฟลุกท่วมปากอยู่ตลอดเวลาแต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะเท่แบบโกสไลเดอร์นะครับเพราะไฟที่ท่วมปากของเปรตชนิดนี้จะทำให้เจ้าตัวร้อนจนแสบปากแสบลิ้นไปหมดไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนพอทนไม่ได้เปรตตนนี้ก็จะร้องไห้ครวญครางพยายามวิ่งหนีไปมาเพื่อให้ไฟในปากของตนเองนั้นดับลงแต่ไฟจากบาปกรรมของนรกไม่ได้ดับได้ด้วยวิธีนั้นกลับกันแล้วเปลวไฟดังกล่าวกลับจะยิ่งลนปากและลิ้นหนักขึ้นกว่าเดิม การได้รับกรรมเป็นเปรตชนิดนี้กล่าวว่าหากตอนเป็นมนุษย์คนคนนั้นเป็นคนขี้เหนียวมากๆมีใครมาขอความช่วยเหลือแล้วตนเองไม่ให้ก็กลัวว่าคนรอบข้างจะว่าหรือกลัวว่าตนเองนั้นจะเสียหน้า จึงได้แกล้งให้ของที่มีความร้อนสูงอย่างเช่นถ่านร้อนแดงๆเพื่อหวังจะให้ผู้ที่รับของไปนั้นเข็ดหลาบและไม่กล้าที่จะเข้ามาขอความช่วยเหลืออีกต่อไป คือเรากำลังพูดถึงประเทศอินเดียในสมัยก่อนที่มีพระพุทธเจ้านะครับผมว่าอะไรอะไรก็อาจจะเกิดขึ้นได้ วันตาสาเปรตเป็นเปรตตระกูลที่อาศัยอยู่ได้โดยการกินของสกปรกเช่นน้ำลายน้ำมูกเสมหะหรืออาเจียนอาจมเป็นอาหารเนื่องจากว่าตอนที่ยังมีชีวิตคนเหล่านี้มีนิสัยขี้เหนียวไม่ชอบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่บางทีก็ชอบถมน้ำลายใส่ผู้อื่นที่เข้ามาขอความช่วยเหลือกับตนเองจนทำให้หลายคนนั้นสาปส่ง หรือเวลาเข้าไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เช่นวัดวาอารามหรือโบราณสถานก็มักจะถมน้ำลายหรือถมเสลดลงบนสถานที่แห่งนั้นอีกด้วยยิ่งสร้างบาปสร้างกรรมให้กับตนเองเพิ่มขึ้นภาษาวัยรุ่นเรียกว่าทำทรงนะครับและอันนี้คือทำทรงเปรตวันตาสาเปรตสุดท้ายเมื่อตายไปแล้วคนจำพวกนี้จึงได้ไปเกิดเป็นเปรตจำพวกนั้น กุลปะขาทาเปรตเป็นเปรตที่ดูคล้ายๆกับตระกูลวันตาสาเปรตเพราะว่าเป็นคนที่ตระหนี่ขี้เหนียวเหมือนกันแต่จะแตกต่างกันตรงที่ตอนมีชีวิตอยู่มักจะชอบกลั่นแกล้งผู้อื่นด้วยเช่นเมื่อมีคนไปขอบริจาคก็จะนำสิ่งของที่ไม่ควรบริจาคไปให้อาจจะเป็นสิ่งของที่ไม่มีประโยชน์หรือมีค่าอะไรแบบนั้นดูถูกผลกรรมและการทำทานไม่เชื่อว่าบาปบุญหรือเวรกรรมนั้นมีอยู่จริงเรียกว่าไม่ร่วมบุญและยังก่อกรรมอีกด้วย คนเหล่านี้เลยต้องเกิดเป็นกุลปะขาทาเปรตที่มีชีวิตอยู่ในนรกภูมิได้ด้วยการกินซากศพของสัตว์หรือคนเป็นอาหาร คุดขาทาเปรตผืนเพเดิมในสมัยที่เป็นคนนั้นก็เป็นพวกที่มีนิสัยตระหนี่ถี่เหนียวเช่นกันเมื่อญาติญาติหรือผู้คนที่กำลังตกทุกข์ได้ยากพยายามจะเข้ามาขอน้ำขอข้าวกินคนเหล่านี้ก็มักจะเกิดอาการโมโหร้ายขึ้นมาตวาดต่อว่าขับไล่ให้ไปกินของเสียกินอาจมแทนยิ่งเมื่อคนแบบนี้ได้ตายไปจึงได้ไปเกิดเป็นคุดขาทาเปรตที่ดำรงชีวิตอยู่ด้วยการหากินของเสียที่มีผู้คนที่เป็นมนุษย์ได้ขับถ่ายเอาไว้ยิ่งสิ่งนั้นมีกลิ่นเหม็นเน่ามากขึ้นเท่าไหร่เปรตชนิดนี้ก็จะยิ่งชอบมากขึ้นเท่านั้นเพราะถือว่าเป็นของอร่อยแต่ว่าถึงจะกินมากแค่ไหนก็จะไม่รู้สึกอิ่มเอมเลยสักนิด สุจิมุขาเปรตเป็นเปรตชนิดที่มีรูปร่างแปลกประหลาดแต่อาจจะเป็นเปรตประเภทที่พวกเราคนไทยรู้จักมากที่สุดกล่าวถึงเปรตที่มีรูปร่างผอมโซตัวสูงเท่าต้นตาลแต่มีปากเล็กลีบเท่าแค่รูเข็ม และมีมือใหญ่เท่าใบลาน กว่าจะได้อาหารมากินแต่ละครั้งก็ยากลำบากเพราะว่ากินอาหารได้ยากกว่าจะผ่านช่องปากที่เล็กเท่ารูเข็มได้นั้นก็กินได้แต่เพียงทีละนิด ว่ากันว่าเปรตชนิดนี้ในสมัยที่ยังเป็นคนนั้นเป็นคนขี้เหนียวเหมือนกับเปรตชนิดอื่นๆเมื่อใครมาขออาหารกินก็ไม่อยากจะให้ นอกจากนี้ยังเป็นคนที่หวงสมบัติมากไม่ชอบถวายทานแก่ผู้มีศีลมีธรรมตนเองไม่ทำไม่ว่าแต่ยังชักจูงผู้อื่นให้ไม่ทำอีกด้วย และยังพ่วงด้วย skill ปากที่เถียงพ่อเถียงแม่ต่อว่าตบตีบุพการีและดูหมิ่นพระสงฆ์จนทำให้เมื่อตายไปแล้วก็เลยต้องมาเกิดเป็นเปรตชนิดนี้ ตัณหาชิตาเปรตมีรูปร่างที่คล้ายกันกับเปรตตระกูลอื่นๆคือมีรูปร่างที่ผอมแห้งเดิมทีแล้วในสมัยตอนที่ยังเป็นคนเขาเป็นคนหวงข้าวหวงน้ำเวลาพี่น้องหรือใครมีปัญหาในเรื่องข้าวเรื่องน้ำอาหารการกินแล้วเข้ามาขอความช่วยเหลือก็จะเกิดอาการไม่พอใจพร้อมกับขับไล่ไสส่งด้วยถ้อยคำที่หยาบคายจากนั้นก็จะไปปิดแหล่งน้ำของตนเองเพื่อไม่ให้คนอื่นๆได้ดื่มกิน คือในอินเดียสมัยก่อนเขาจะมีระดับน้ำเป็นชั้นๆนะครับคนที่มีวรรณะที่สูงกว่าก็จะได้กินน้ำตั้งแต่ต้นน้ำและถ้าไม่ปล่อยน้ำให้ไหลลงไปเบื้องล่างซึ่งชนชั้นล่างอย่างจันทานก็เป็นชนชั้นที่ต้องรอน้ำดื่มน้ำกินเขาอาจจะหวงน้ำหวงอาหารให้กับคนจนอะไรแบบนั้น จนเมื่อตายไปเป็นเปรตก็จะถูกตัณหาเบียดเบียนเกิดความอยากข้าวอยากน้ำอยู่ตลอดเวลาบ้างพอเห็นแหล่งน้ำบ้างเมื่อไหร่เปรตชนิดนี้ก็จะดีใจ รีบพุ่งเข้าไปหาอย่างกระหาย แต่เมื่อไปถึงแหล่งน้ำที่ว่าแล้ว น้ำก็จะหายกลายไปเป็นอย่างอื่น หรือไม่ก็เหือดแห้งไปหมด สัพพังคาเปรต เป็นเปรตที่มีรูปร่างสูงใหญ่มาก ทั่วทั้งเล็บมือและเล็บเท้า ดูคล้ายกับใบมีดที่มีความแหลมคม นอกจากคมแล้วก็ยังงอคล้ายกับตะขออีกด้วย เปรตตระกูลนี้อาศัยอยู่ได้ โดยการใช้เล็บกรีดไปทั่วร่างของตนเอง ก่อนที่จะนำเศษชิ้นเนื้อที่กรีดได้นั้นนำมาเป็นอาหารประทังชีวิต กรรมที่ทำให้เกิดมาเป็นเปรตชนิดนี้ คือตอนที่ยังเป็นคนมีชีวิตอยู่นั้น มักจะชอบรังแกระรานชาวบ้านไปทั่ว นอกจากนี้ยังเป็นคนที่ชอบใช้มือหยิกพ่อแม่อยู่บ่อยๆ ปัปพตังคาเปรต เปรตตระกูลนี้ใหญ่มาก ร่างกายของมันนั้นว่ากันว่าใหญ่เท่าภูเขาเลยทีเดียว โดยในตอนกลางคืนร่างกายของเปรตชนิดนี้จะส่องแสงสว่างแสบแก้วตา แต่ในตอนกลางวันจะเหลือเพียงแค่กลุ่มควันที่ล้อมรอบกายเท่านั้น ความทุกข์ทรมานที่เปรตตระกูลนี้ได้รับ คือร่างกายที่โดนไฟคอกอยู่ตลอดเวลา จนทำให้ต้องนอนกลิ้งไปมา และร้องโหยหวนอย่างแสนสาหัส เหตุผลที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่า ในครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ ได้เอาไฟไปเผาตามสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวัด โรงเรียน หรือบ้านเป็นต้น อาชคระเปรตเป็นเปรตที่มีรูปร่างไม่เหมือนกับเปรตตระกูลอื่นๆ เนื่องจากร่างกายนั้นจะเป็นสัตว์เดรัจฉานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงู ม้า วัว ควาย หรือสัตว์อื่นๆก็แล้วแต่กรรมที่ส่งมา นอกจากนี้บนร่างกายของอาชคระเปรตยังต้องถูกไฟท่วมร่างกายอยู่ตลอดเวลาอีกด้วย โดยเกิดจากกรรมที่ตอนยังเป็นมนุษย์ที่มีนิสัยขี้ตืด และเมื่อได้เห็นสมณพราหมณ์หรือผู้ถือศีลก็มักจะด่าทอให้ร้าย และเปรียบผู้ถือศีลเหล่านั้นเป็นสัตว์เดรัจฉานต่างๆ เพียงเพราะว่าไม่อยากจะทำทานให้นั่นเอง เวมานิกเปรต คือเปรตที่มีวิมานทองอันเป็นทิพย์ทำให้เปรตตระกูลนี้ดูท่าจะสุขสบายกว่าเปรตตระกูลอื่นๆอยู่นิดหน่อย เนื่องจากตอนมีชีวิตได้ทำบุญอยู่บ้าง แต่ก็ได้ทำบาปเอาไว้มากกว่า เช่นทำบุญไว้เยอะแต่ไม่ยอมรักษาศีล หรือรักษาศีลเพียงอย่างเดียว แต่ไม่ศรัทธาในการสร้างบุญอื่น นอกจากนี้คนที่มีความสงสัยในเรื่องของบุญบาปก็ต้องมาเกิดเป็นเปรตตระกูลนี้เช่นกัน ซึ่งเวมานิกเปรตจะมีความสุขและความทุกข์อย่างละครึ่ง เช่นตอนกลางคืนจะมีความสุข ส่วนตอนกลางวันจะมีความทุกข์ ส่วนตัวผมว่าเปรตชนิดนี้ก็น่าจะมีเยอะเหมือนกันนะครับ มหิทธิกาเปรตเป็นเปรตที่มีฤทธิเดชและมีรูปงาม แต่ว่าเปรตชนิดนี้จะมีอาการที่อดอยากปากแห้งอยู่ตลอดเวลาเช่นกัน ไม่ได้แตกต่างจากเปรตตระกูลอื่นเท่าไหร่ ซึ่งมหิทธิกาเปรตนั้นก็มักจะชอบเดินไปนู่นไปนี่ตามสถานที่ต่างๆ ทว่าเมื่อเจอกับสิ่งปฏิกูลหรือสิ่งสกปรก เปรตตระกูลนี้ก็จะทำท่าแลบลิ้นยาว แล้วดูดสิ่งนั้นเป็นอาหารทันที โดยไม่มีความสะอิดสะเอียนเลยแม้แต่น้อย คือสวยแต่รูปจูบไม่หอมแล้วนะครับ กรรมที่ต้องทำให้เกิดมาเป็นเปรตชนิดนี้ เนื่องจากว่าตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นั้น ได้บวชรักษาศีลอยู่บ้าง จึงทำให้มีรูปงาม แต่ไม่ได้บำเพ็ญธรรมมากพอ คิดเพียงว่าบวชรักษาศีลก็พอ ไม่จำเป็นต้องทำบุญทำทานมากก็ได้ พอสิ้นลมหายใจไปแล้ว จึงได้เกิดมาเป็นเปรตตระกูลนี้ จริงๆแล้วความเชื่อในเรื่องเปรตนั้น โดยเฉพาะฉบับที่เรียบเรียงมานี้ ถือว่าเป็นฉบับที่ค่อนข้างเป็นพิมพ์นิยม แต่อย่างไรก็ตาม ความเชื่อเหล่านี้คือการตีความของคำสอนที่ส่งผ่านมา 2,560 กว่าปี บางครั้งอาจจะฟังดูแปลกๆ หรือโบราณไกลตัวอยู่บ้าง แต่หัวใจของความเชื่อในเรื่องนี้ยังคลาสสิก นั่นก็คือการทำทานและไม่เบียดเบียนผู้อื่น เพราะเวลาที่เราตายจากโลกใบนี้ไปแล้ว มันอาจจะถึงเวลาที่เราต้องใช้เครดิต จากบุญที่เราเคยทำสะสมมาแล้วเท่านั้น แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ